ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Okura Prestige นะคะ หรือเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นซิมากุเตะเซเมเซคุณกูกูกเตะค่ะ <laughs> ค่ะ ก็จะตอนนี้พอเข้ามาที่ในในห้องพักนะ ก็จะเห็นเป็น อันนี้เลยเป็นสัญลักษณ์เทพีสันติภาพหรือมองคล้ายๆเออเป็นนกหรือเปล่าเอ่ยรังนกเนาะรังนกรุ่น สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ ก็จะมองเห็นว่าเป็นหินอ่อนเนาะสวยงามทีเดียวจะมีลักษณะเหมือนกับเราอยู่ญี่ปุ่นปุ่นยี่ในเมื่อเราไปไม่ได้แล้วก็พาญี่ปุ่นมาที่เมืองไทยค่ะ ลักษณะห้องทำดีมากนะคะ คือมองดูเป็นเหมือน walk-in closet นี่ก็มีรองเท้าใส่ในบ้าน นี่จริงๆก็มีสองคู่ดิฉันก็หยิบไปแล้วคู่หนึ่งอะไรอย่างงี้ ดิฉันชอบเขา walk-in closet เขามากเลยทำให้ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นห้องสูทเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ โอ้ ไม่รู้รู้สึกมันแบบเป็นสัดส่วนนะเนาะ คือตรงนี้นอนได้อีกคนนึงไหม ประตูเลื่อนได้ไหม โอ้ ประตูเลื่อนได้ด้วย คือถ้าเขาว่ามันเป็นตู้เสื้อผ้าถูกไหมคะท่านผู้ชม แล้วเปิดโอ้ยหนักพอสมควร เปิดไปนี่ โอ้ย คือเขาทำดีมากเลยชอบ เนี่ยมันก็เนี่ยลักษณะแบบของญี่ปุ่นเลย คือจะเป็นแบบเรียบหรูประตูดินนะคะ สังเกตจากลักษณะ โอ้โห นี่ขนาดเขาให้ก็ยังเป็นลักษณะเป็นชาจ้า <gasps> มีชาจริงๆด้วย โอ้ ดิฉันชอบจริงๆเลย การมาในครั้งนี้นั้น ค่ะ ก็จะมีเข้ามาก็จะมีเขียนเป็นชื่อด้วย เข้ามาจะจึงเห็นสัญลักษณ์แต่อันนี้ไม่สวยนะจ๊ะ ออกก่อน <laughs> ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ อ่า อ่า souvenir ยอดฮิตช่วงโควิด คือหน้ากาก นี่ก็จะทำด้วยหินอ่อนอ่อนหิน ซึ่งเป็นลักษณะที่ดิฉันชอบ แล้วก็ วิว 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 อ๋อ วิว ล้านแปด เหมือนเราอยู่นิวยอร์กเลยนะคะ มันก็จะอยู่ติดกับ Central Embassy นะจ๊ะ สังเกตว่าไม่ค่อยมีคนเลย โอ้ นี่อย่าบอกว่านี่คือสระว่ายน้ำจ้า ท่านผู้ชม มันจะดูมืดๆเหมือนคลองแสนแสบ แต่จริงๆมันเป็นสระว่ายน้ำ เข้าใจว่าลักษณะพื้นของเขานั้นเป็นสี เป็นสี เป็น เป็น เป็นสีแบบสีดำเนอะ โอ้ ไม่ค่ะ กำลังช็อก คือถ้าท่านผู้ชมมองไปตรงนั้นนะ จะเห็นว่า คือโรงแรมนั้นคืออะไร หรือคอนโด คือจะเห็นว่าตรงแต่ละห้องจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว คือเลิศแต่ท่านผู้ชม ซูมอะ ซูม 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 เออ ที่นี่มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ครั้งหน้า ไว้ครั้งหน้าจะมีการรีวิวนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะแถมแก้วมังกือให้ด้วยค่ะ ผลไม้ โอ้โห น่ารักมากเลย สัญลักษณ์จานเหมือนเชงเม้งเลยเนาะ <laughs> สีแดง นำโชคนำชัยมากเลย ค่ะ แล้วเข้ามาเรียบหรูเห็นแล้วอยากนอนมากเลยค่ะ ดิฉันก็คงจะเตรียมนอนได้เร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วก็ คือเขาทำดีมากเลยเนี่ย ลักษณะห้องนะคะ ก็จะเปิดไปเลยค่ะ คือตอนแรกเนี่ย อันนี้มันเปิดปิดได้นะ เนี่ย ดิฉันก็จะลากมาได้ อู้ คือสามารถเปิดปิดได้ ด้านนี้เหมือนกัน คือเขาทำลักษณะเหมือนแบบ ให้มันเป็นสมมุติว่าเป็น สมมุติว่าเป็นสูตรอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วนี่ก็คือดิฉัน สวัสดีจ้า <laughs> ก็ต้องสวยงามนิดนึงนะจ๊ะ โอ้ นี่เขาทำสวย ทำคล้ายๆเป็นแบบเหมือน เป็นลักษณะเสื้อยูคาตะเนอะ ห่มผ้าให้กับน้ำ น้ำ แล้วก็ นี่ก็จะดูเรียบหรูนะ ประตูแดง โอ้ ลักษณะสังเกตนี่ก่อนค่ะ ชุดคลุมไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเนาะ ชุดคลุมเขาจะแบบผ้าดีมากเลย มันมองเป็นแบบ คือผ้ามันนิ่มสไตล์ญี่ปุ่นอะไม่รู้จะพูดยังไงอะ นี้เลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของว่ายอาบน้ำ สรุปโดยรวมคือชอบมากค่ะ เธอเก่งมากจากโอคุระ กุลเซงเดสกาค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็หวังว่าจะพามาใหม่เนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ จะขอตัวไปว่ายน้ำก่อน แล้วก็ต้องไปสืบค่ะว่า โรงแรมหรือคอนโดที่อยู่ตรงนั้น อันไหนที่แบบว่าเขามีสระว่ายน้ำตรงระเบียงด้วย โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ